คู่กันไปได้ หรือที่นี่ไม่ได้มีน้ำอันนี้อย่างเดียวมีหลายอย่างอ่ะเดี๋ยวเราไปเดินดูกัน ค่ะ อันนี้ของร้านรสไทยๆนะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะข้างกันเลยก็มีหมึกลุงหนวดค่ะนะหมึกลุงหนวดนี่ก็จะเป็นอาหารทะเลนะจากประมงพื้นบ้านนะคะที่ไม่ใช้ฟอร์มาลีนนะเป็นประมงพื้นบ้านที่ปราณบุรีหรือเขาสามร้อยยอดนี่แหละค่ะ มีปลาหมึกค่ะ รอบนี้ปลาหมึกหมึกไข่หมึกผ่าใช่ไหม
อินทรี
ค่ะแล้วก็มีอันอ่าปลาอินทรีนะคะ
ซีสด
อ่าบอกว่าส่ง เดลิเวอรี่ยังไงคะสนใจอยู่แถวรัชดาโอ้โหสบายมากอย่างนี้ ค่าส่งน่าจะไม่แพงเพราะอยู่ใกล้ตลาดนัดธรรมชาติเรา เพราะว่าตลาดเราอยู่ที่พระรามเก้าซอยสิบเจ็ดหรือซอยสิบห้าทับสามถ้าไปแค่รัชดาตรงเนี้ยค่าส่งแบบ ไม่น่าเกินหกสิบนะหรือว่าค่ะ แล้วก็มันไม่หนักด้วย ได้เดี๋ยวเราลองกดแบบค่าส่งแกร็บดูแล้วเดี๋ยวแจ้งกันอีกทีค่ะ
หมึกสดค่ะ
อ่าเราลองติดตามกันดูนะมีอะไรน่าสนใจบ้างแล้วลองแบบ ลองแบบ